สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ครบครันเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนต้อง เอ เจ ฟลามิงโก้โฮเทล
เอาละครับตอนนี้ผมกับจอยก็ได้นำคุณผู้ชมมาที่บ้านดินสิกขาไทยครับซึ่งที่นี่ก็คือศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านดินที่เราจะมาเรียนรู้กันนั่นเองและผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้คุณวริตาชาญประเสริฐกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 คุณวริตาเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะอบรมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ของคนที่มาเรียนรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมเกี่ยวกับการสร้างบ้านดิน
อยากจะทราบที่มาที่ไปของที่นี่นะคะว่าทำไมถึงได้มีการก่อตั้งเป็นแบบทำบ้านดินใช่ศูนย์เรียน
ครับ ศูนย์เรียนรู้ทำบ้านดินกัน
อ๋อ
รู้ค่ะ
ขึ้น
ก็คือเริ่มต้นเนี่ยพวกเราเมื่อก่อนเนี่ยเราเปิดโรงเรียนอนุบาลก่อน
อืม
แล้วก็ทีนี้บังเอิญวันหนึ่งเราได้ดูรายการทีวีเนาะของพี่โจนจันไดเนาะเกี่ยวกับการทำบ้านดินเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าอ่าเห็นพี่โจนให้ให้สัมภาษณ์ไงว่าการทำบ้านดินเนี่ยสามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง แล้วก็ประหยัด
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะอ่าชักชวนคนในครอบครัวทำได้ พอเราได้ดูปุ๊บเราเห็นปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นจังเลยเราสามารถทำบ้านได้ด้วยตัวเองแล้วตอนนั้นความฝันของเราก็คืออยากทำโรงเรียนอนุบาลนะคะ
ค่ะก็คือที่ที่ทำอยู่แล้วนั่นแหละใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะจะทำเป็นบ้านดินนะคะ
ค่ะ
นั่นคือความฝันของกลุ่มเรา
ค่ะ
ก็ตัดสินใจติดต่อพี่โจนเลย ก็ไปติดต่อที่อาสมอะค่ะอาสมวงสนิท
ค่ะ
เขามีการสอนเรื่องการทำบ้านดิน
อืม อืม
ค่ะ
เราก็เลย อ่าส่งตัวแทนเลยค่ะห้าคนไปเรียนรู้ที่นั่น พอเราไปเรียนรู้การทำบ้านดินปุ๊บเรากลับมาเราก็เริ่มหาสถานที่ก็ได้ที่นี่อะค่ะ
อืม
ครับ
ตอนนั้นเราคิดว่าจะทำเป็นโรงเรียน แต่ทีนี้เนี่ยด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราไม่สามารถทำได้ แต่เราจะเป็นโรงเรียนที่จะสอนอ่าบ้านดินเหมือนกับเหมือนกับพี่โจนที่เขา
ที่ไปรับ ความรู้ของเขามาอีกทีหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะที่เขาถ่ายทอดให้เรา
คำว่าบ้านดินเนี่ยมันหมายถึงบ้านที่ทำด้วยดินเท่านั้นหรือว่ามันจะต้องมีวัสดุอะไรอื่นๆมา ประกอบด้วยครับ
ตัวสำคัญเลยก็คือดินกับแกบ
อืม
ค่ะ
ที่ที่มาเป็นหลักก็คือดินเหนียวที่มีความเหนียว
เป็นหลัก อืม อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็สามารถที่จะเอามาทำบ้านได้
ซึ่ง ซึ่งเราต้องมีการ
เทสดินด้วยค่ะ
วัดมีการเทสอืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือใช้ฟางด้วยในการปรับผนังให้เรียบ
แต่เท่าที่สังเกตดูเนี่ยนะ จอย
ค่ะ
คือบ้านดินเนี่ยเขามักจะไม่มีเสา ค้ำอะไรตรงกลางหรือในอะไรหรอก
ค่ะ
คือตัวผนังเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้าง
ค่ะ
อ
ที่จะทำให้บ้านดินืนี้อยู่ด้วย
ม คุณอา
ตอนนี้ต้องดูละ
พูดมา
ต้อง
ค่ะ
เยอะอย่างนี้ใจก็อยากเห็น
ดูละต้องวานคุณวริตาช่วยพาไปดูก่อน
ค่ะ อ่างั้นเดี๋ยวเราดูอาคารหลังนี้ก่อนเลยเนาะ
ได้ครับ
ไปเลยค่ะ
อันนี้ก็คืออาคารหลังนี้ก็เป็นห้องสมุดอะค่ะ มันมีเศษวัสดุแบบไหนเราก็ใช้เศษวัสดุอย่างนั้นทำอะค่ะ
ไม่ต้องตัดเพิ่มแล้วแล้วพื้นตรงที่เป็นตัวเชื่อมอะค่ะนี่เป็นปูนหรือเป็นดินใช่ไหม
ใช่ เป็นปูนค่ะ ต้องใช้ปูนนิดนึง เพราะว่ามันจะป้องกันความชื้น
ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทรุดด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คืออาคารหลังนี้ก็จะใช้สำหรับห้องสมุดก็ใช้สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีหนังสือบ้านดินแล้วก็หนังสือทั่วๆไปที่เขาบริจาคมาเราก็ตั้งไว้ที่ศูนย์นี้ค่ะ
นี่นี่เขาโอ้โหมีศิลปกศิลปะนะนี่คิดกันเอง
อันนี้ก็เป็นช่องลมใช่ค่ะที่เราคิดว่ามันให้แสงเพราะห้องสมุดมันต้องการแสงอะค่ะ
อืม อ๋อ
มันก็จะทำให้สว่างแล้วก็โปร่ง
อืม ครับ
เลยไม่ต้องเปิดไฟด้วยนะคะเนี่ย
ไม่ต้องใช้วงกบ ใช่ค่ะ อาคารหลังนี้เป็นอาคารหลังแรกเลยค่ะที่เราทำบ้านดินขึ้นมาเงี้ยค่ะ
โอ้โหนี่
ก็ได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มอาสมวงสนิทนะคะ
ค่ะ
ส่งวิทยากรมาช่วยพวกเราในการทำอาคารหลังนี้อะค่ะ
โอ้
ใช
โห่หลังเบ้อเร่อเลยนะฮะเนี่ยใหญ่กว่าหลังที่สองที่เรายืน
ค่ะ
ใช่คุณอา
คุยกัน
ดูเสียงสิคะก้องเลยอะ
ใจกล้ามาก อืม
นี่ทำหลังแรกก็ทำเป็นเป็นเป็นโถงเป็นโรงใหญ่ขนาดนี้แล้วนะคะ
เอาแล้วครับตอนนี้ถ้าผมจอยอยากจะสร้างบ้านดินขึ้นมาเนี่ย ต้องใช้หลักสูตรเร่งรัดกันเนี่ยนะฮะสักกี่
อ่าระยะ
ค่ะ
วันฮะ
เวลา
อ่าถ้าสมมุติว่าจะอบรมสร้างบ้านดินเนี่ยเราก็ใช้เวลาแค่สองวันก็จบเลยค่ะ
แค่อบรม
ใช่ค่ะก็คือได้ลงมือทำด้วยค่ะ
แต่ถ้าจะ อ๋อได้ลงมือทำด้วย
ปฏิบัติด้วย
ใช่ค่ะสองวัน
อ๋อสองวันก็เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
อุ้ยคุณอาอย่างนี้
สองวันก็เป็นบ้านได้
อืม
แล้วที่นี่นอกจากเรียนรู้การสร้างบ้านดินแล้วเนี่ยค่ะมี
ฮะ
ค่ะ
แบบเรียนรู้อะไรไหมเพราะจะเห็นเหมือนจะมีสวนนู่นสวนนี่
ค่ะเราก็จะมีปลูกสมุนไพรอะค่ะแล้วเราก็จะทำเกี่ยวกับด้านสุขภาพด้วย
ค่ะ
เช่นเช่นยังไง
เช่นเราก็จะมีการทำอ่ายำหม่องอะค่ะที่เราใช้กันในชุมชนเอง
วันนี้ก็คงได้รู้เรื่องกันพอสมควรแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวเราก็มีหน้าที่ต่อไปวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะคุณวริตาชาญประเสริฐกุลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหที่นำความรู้ดีๆมากๆเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านดินเนี่ยมาให้เรา ได้รับรู้รวมทั้ง
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมด้วยขอบคุณมากนะครับ
ใช่ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า
พร้อมแล้วใช่ไหมคะท้องก็หิวแล้วด้วยอุ๊ยที่สำคัญ
อืม อยากเจออยากเจอแขกพิเศษ
มีแขกคนพิเศษด้วย พักสักแป๊บนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ